สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับเจอกันกับผมเช่นเคยนะครับวันนี้อาจจะมาในบรรยากาศที่แปลกนิดนึงพยายามว่าจะไปเดินคุยกันกับเพื่อนๆนะครับในทุ่งนาตรงนู้นแต่นะครับ <laughs> ไปไม่ทันนะพระอาทิตย์มันลาลับขอบฟ้าไปก่อนมันก็มืดก็เลยถือว่านะครับมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าจะเป็น background แบบไหนก็ตามเนี่ยคนเก่าคนเดิมนะครับสไตล์เก่าสไตล์เดิมอยู่แล้วนะครับไม่เปลี่ยนไปไหนอยู่แล้วเนาะ วันนี้นะครับจะหยิบยกเรื่องราวของ Yamaha มาเล่ารู้สึกว่า <coughs> เราไม่ค่อยได้คุยถึงเรื่องราวในคลิปเนี่ยเกี่ยวกับ Yamaha กันสักเท่าไหร่นะครับเนิ่นนานมาแล้วนะเพราะว่าเรามัวแต่ตาม line up นักแข่งตรงนั้นตรงนี้กันไปแล้ว Yamaha ล่ะครับมี line up นักแข่งให้ได้ตามเหมือนเขาไหม มันก็ยังคงไม่มีหรอกนะครับมีแต่เพียง บางเพจนะครับอาจจะตัดต่อรูปกันมาแซวขำๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมโพสต์ไปใน Facebook ใช่ไหมครับว่าโอเคละนะครับรูปตัดต่อนะฮะแฟบเนี่ยไปอยู่ในสีเสื้อของ Honda ไปขับ RC 213V จะเป็นยังไงไหมอะไรนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับที่เป็น FC ของทั้ง Honda และก็ FC ของทั้งแฟบเนี่ยก็ให้ความเห็นกันเรียกว่าออกรสชาติกันเลยทีเดียวนะฮะแต่นะครับวันนี้สิ่งที่อยากจะโฟกัสไปก็คือ <coughs> การออกมาแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวอีกแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเจ้าเด็กคนนี้มันถึงไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะทำไม AR อะไรก็ขู่ AR อะไรก็ประกาศตรงนั้นตรงนี้เหมือนเป็น งอแงเหมือนเป็นเด็กอารมณ์ร้ายอะไรยังไงหรือเปล่า มองมุมนั้นก็คือถูกนะครับถ้าเอาไปเทียบกับนักแข่งบางคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยได้มีข่าวว่าเขาจะไปวิพากษ์วิจารณ์ค่ายวิพากษ์วิจารณ์รถอย่างนั้นน่ะแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่านักแข่งเหล่านั้นที่เขาสงบปากสงบคำได้ที่เขาไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ารถมันสมบูรณ์ perfect อยู่แล้วใช่ไหมแต่นักแข่งคนไหนก็ตามผมไม่ได้พูดถึงแต่แฟบคนเดียวนะครับพูดถึงใครก็ได้ที่เผชิญสถานการณ์นะครับที่ไม่ค่อยเป็นไปตามที่อยากได้ที่ตั้งใจเนี่ยนะฮะ ก็คงจะเรียกว่า <coughs> ยับยั้งตรงนั้นได้ยากเหมือนกันนะครับที่จะต้องไม่มีอะไรออกมาดังนั้นนะครับแฟบก็ออกมา ขู่ทีมงานขู่ต้นสังกัดแล้วนะครับว่าโอเคแหละนะฮะถ้ามันไม่ได้ไม่อะไรจริงๆเนี่ยบางทีเรื่องของการย้ายการอะไรมันก็อยู่ในหัวอยู่แล้ว เห็นไหมครับ บางคนก็เชียร์ว่าเอาเลยแฟบเอาเลย ตามมาร์คมาร์เกซไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกงี้ดีกว่าฮะว่า <coughs> การที่ มี feedback ออกมาไม่ว่าจะเป็น feedback แบบนุ่มนวลหรือว่าจะเป็น feedback แบบ ดูแข็งกร้าวดูไม่ค่อยน่ารักเนี่ยแต่ใดๆแล้วก็ตามผมว่าลึกๆมันก็มาจากการที่อยากจะประสบความสำเร็จที่นั่น อยากจะ ถ้าสาวลงไปลึกกว่านั้นก็หมายความว่าเขาก็คงไม่ต้องการที่จะไปไหนในตอนนี้หรอกถ้ามันไม่สุดจริงๆดังนั้นเขากระตุ้นนะครับไม่ว่าจะด้วยอ่อนโยนหรือว่าด้วยแข็งกร้าวตรงไปตรงมาอย่างไงก็แล้วแต่เนี่ยหมายความว่าเขาเนี่ยนะครับอยากประสบความสำเร็จกับค่ายกับทีมที่เขาอยู่ในตอนนั้น มามองตรงนี้ก็คือแฟบอคติอะไรกับ Yamaha ไหมนะครับเขาอยู่ด้วยกันมานะครับนานแล้วเขาประสบความสำเร็จด้วยกันมาเนี่ยอะไรที่มันได้อะไรที่มันไม่ได้นะครับเมื่อถึงวันหนึ่งเขาก็ต้องคุยแบบตรงไปตรงมาเพื่อที่จะได้ฉุดคิดใช่ไหมล่ะแล้วมันแปลกแต่จริงอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆก็คือทุกครั้งที่ ควาตาโร่นะครับมีท่าทีที่แข็งกร้าวมีการวิพากษ์วิจารณ์มีการขู่นู่นนี่นั่นออกมาเนี่ยผลงานมักจะดีขึ้นนะเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ พอพูดถึงตรงนี้ปุ๊บในสุดสัปดาห์ อีกไม่กี่วันเนี่ยอยู่ๆก็เอาให้มาได้ยังไงวะอะไรเงี้ยนั่นก็คือเป็นในหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาดังนั้นนะครับใน มานาลิก้า Street Circuit ที่อินโดนีเซียเนี่ยอีกวันนี้วันพุธแล้วใช่ไหมล่ะอีก2วันก็ลงสนามแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าแฟบเองก็จะไปนะครับอินโดนีเซียในรอบนี้ในฐานะของรองแชมป์ มิเกล ริเวราชนะไว้นะครับควาตาโรตามมาคันที่2แล้วก็โยฮันซาโกมาคันที่3แต่ตามจริงแล้วตอนนั้น เรายังไม่ทราบนะฮะว่ารถแข่ง M1 มันจะตกอยู่ในชะตากรรมใดหรือแม้กระทั่งว่าควาตาโรในตอนนั้นเขายังคงเป็น คนที่มีโอกาสที่จะรักษาแชมป์โลกได้อยู่นะครับในสถานการณ์เมื่อปีที่แล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยนะแต่นะครับอันนั้นเราจะไม่ได้ว่าพูดถึงอะไรมากมายนักทีนี้ย้อนกลับมาดูตรงนี้นะครับว่าที่เขา มีเป้าหมายมีแผนในใจเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเกิดขึ้นจริงได้ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า นักแข่งที่ได้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับบางคนทำไมอยู่ไม่ครบสัญญาอย่างอาริกลินนะครับของ LCR เนี่ยก็ย้ายนะครับไปอยู่จะมาอยู่กับแฟบแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่สัญญาก็คือ1ปี เหลืออีก1ปีนะฮะหรือแม้กระทั่งมาร์ค มาร์เกซอะไรเงี้ยมันจะมีกรณีแบบนี้มันอาจจะทำให้บางคนที่เป็นแฟนของแฟบเนี่ยนะครับคิดว่าเอา สัญญาถ้าแบบนี้แฟบก็สามารถที่จะไปที่อื่นได้ดีถ้าเกิดว่ามันมีที่ว่างพอหรือว่าที่เขา มั่นใจว่ามันน่าจะโอเคกว่านี้นะครับตรงนี้มันก็คงจะเป็นความลับละคงไม่สามารถที่จะ บอกอะไรได้นะครับว่าเขาจะ ไปหรือเปล่าหรืออะไรไงเพราะว่าสัญญาของควาตาโร่นั้นยังคงเหลืออยู่อีก1ปีนะครับเขาจะอยู่ในปี 2024 ปีหน้าหลังจากนั้นก็ถึงจะไปไหนก็ค่อยว่ากันนะฮะแต่นะครับทุกวันนี้เราจะได้เห็นนะว่าการคุยเรื่องของสัญญากับค่ายใหม่ ทีมใหม่หรือแม้กระทั่ง ในทีมเก่าทีมเดิมที่ยังอยู่ทุกวันเนี่ยมันมาเร็วมากฮะ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมจำได้ว่าเขาจะคุยกันนู่นๆนะครับใกล้ๆจะปิดฤดูกาลนู่นนะครับแบบว่าชิวๆมากเลยแต่ทุกวันนี้ไม่เลยครับคือบางทีจะต้องรีบคุยรีบเซ็นรีบสรุปเนี่ยเดี๋ยวนะฮะจะมีใครสักคนหนึ่งแย่งตัวไปอะไรอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาคิดว่ามันเป็นการการันตีว่า หลายๆสนามนะครับที่เหลืออยู่บางที อีกประมาณ 60-70% นะครับการแข่งขันยังเหลืออยู่เนี่ย จะได้สบายอกสบายใจว่าโอเคนะครับปีหน้ามีที่อยู่ที่ไปชัดเจนก็มีผลในเชิงจิตวิทยานะครับแต่ในกรณีของแฟบเนี่ยก็คือคงไม่ได้มีผลอะไรต่อให้ Yamaha เขาจะอะไรยังไงก็ตามเพราะว่าในตอนนี้ถ้าให้ผมมองนะครับให้ผมเดาในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ย ผมว่าใจของแฟบในตอนนี้ก็คือมันคิดมานานแล้วนะฮะว่า ควรจะไปแต่ ผมคงไม่กล้าฟันธงว่าคิดกี่เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าถามบอกว่าไม่คิดเลยเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ใช่ฮะคือคิดเนี่ยคิดแน่ๆแหละ แต่ในตอนนี้นะครับ มันต้องดูนะครับว่ามันจะหนีเสือป่าจระเข้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งที่เราคุยกันขำๆว่าไป Honda อย่างเนี้ย นะครับรถแข่งของ Honda เนี่ยกลายเป็นรถแข่งปีศาจแล้วล่ะในสายตาของบางคนในตอนนี้เพราะว่าใครไปขับเนี่ยมันก็พร้อมที่จะทำร้ายพร้อมที่จะหักกระดูกกระเดี่ยวของนักแข่งรายนั้นๆซะอย่างนั้นเลยทีเดียวเนี่ยดังนั้นตรงนี้แฟบก็ต้องคิดดูให้ดีเหมือนกันนะครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งถามผมว่าเอาถ้าไม่ไป Honda แล้วพี่ปุ้ยคิดว่าจะไปไหนล่ะ ขอเดาไว้นะฮะว่า คงจะเป็น Aprilia น่าจะใกล้เคียงแล้วก็ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่ ตามจริงแล้ว Aprilia เนี่ยแม้เราจะมองว่า เป็นทีมอันดับ3มาด้วยคะแนนด้วยอะไรก็แล้วแต่เรามันก็ควรเป็นไปแบบนั้นใช่ไหมเราเพราะว่า ดูคาติมา1 KTM มา2 Aprilia ก็จะมา3อย่างเงี้ยแต่ถามว่า1 2 3เนี่ยเขาไกลกันไหม ตามจริงมันไม่ได้ไกลอะไรกันนะผมมองโอเคละดูคาติเนี่ยยืน1ชัดเจนอยู่แล้วแต่ ช่องว่างกับ Aprilia เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าไกลอะไรเพียงแต่ว่าในตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าองค์ความรู้ของทีมงานของอะไรเนี่ย ผมว่าทางดูคาติเนี่ยด้วยความที่เขาใหญ่กว่านะฮะด้วยความที่เขาใหญ่กว่าองค์กรเขาใหญ่กว่า Aprilia เนี่ยหลายเท่าตัว แล้วก็เรื่องของข้อมูลของอะไรต่างๆก็8 คันกับ4 คันหรือว่า8 คันกับ2 คันเนี่ยมันก็ย่อมที่จะมีประโยชน์นะครับมากกว่านะครับย่อมที่มีโอกาสที่มากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็เลยทำให้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์ perfect ไปด้วยนะฮะแต่ถ้าถามว่า basic พื้นฐานนะครับระหว่างรถเนี่ย ผมว่า RSGP ของ Aprilia เนี่ยนะครับ ไม่ได้ว่าตามดูคาติไกลนักหรอกฮะ แต่สิ่งที่ตามก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะว่ามาตรฐานของการทำงานมากกว่า นะครับเอาไล่ตั้งแต่มาตรฐานของพนักงานเนี่ยนะครับ ในเรื่องข้อผิดพลาดที่เราได้เห็นนะครับว่าลืมนั่นลืมนี่ผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ที่เป็นปัญหาเทคนิคที่เราได้เจอกันอยู่อย่างเงี้ย นั่นก็คือ อาจจะยังเรียกว่ามาตรฐานเนี่ยไม่สูงเท่าของดูคาติเขา นะ แต่ถ้าถามว่าเรื่องของรถเนี่ยโอเคนะครับแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยแต่ผมว่ามันตามกันมาไม่ไกลหรอกฮะ ดังนั้นก็เลยขอนะครับขอคาดเดาว่าถ้ามันจะเป็นตัวเลือกที่ดี นะฮะตัวเลือกที่คิดว่าควรที่จะไปแล้วมันน่าจะคุ้มน่าจะมีลุ้นกว่าเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Aprilia ไหม Aprilia ไปแทนใครล่ะครับ สงสัยจะเป็นพี่ใหญ่หรือเปล่านะฮะพี่ใหญ่ซึ่งก็ซี้กับแฟบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยนะครับนักแข่งหมายเลข 41 นะครับ RS Espargaro เนี่ย ตอนนี้เขาอายุ จะ 35 แล้วนะครับอาจจะ 35 แล้วยังย่างจะซึ่งนะครับเขาจะมีสัญญาในปีหน้า 2024 ในฉบับนี้นะ เขาจะมีตรงนี้แต่เขาก็เคยเปรยๆไว้นะครับว่า เขาก็อยากจะวางมือเหมือนกันนะคือเขาคงไม่ขับไปจนแบบว่าอายุมันจนเป็น 40 หรือว่าเหมือนวาเลนติโน รอสซี่หรอกอะไรอย่างนี้ไง อีกอย่างหนึ่งเขาก็มีความฝันของเขานะครับที่เขาอยากจะทำ หนึ่งในนั้นชัดเจนแล้วก็คือเรื่องของการเป็นนักปั่นจักรยานทุกวันนี้ก็เหมือนเข้าวงการจักรยานไปเต็มตัวนะครับเข้าไปหลายปีแล้วล่ะ ดังนั้นนี่อาจจะเป็น ช่องทางนะครับที่ดูใกล้เคียงนะว่าโอเคเขาทั้งคู่ก็สนิทกันใช่ไหมล่ะแล้วถ้าเกิดว่าจะเคลียร์ทางเคลียร์อะไรให้แฟบเข้าไปตรงนั้นเนี่ยแล้วเจ้าตัวก็วางมือพอดีในปี 2025 อย่างเงี้ยแต่วางมือแต่ก็ยังคง นะครับยังคงอยู่ในฐานะของเบื้องหลังของนักขับทดสอบของ Test Rider ของทีมงานของการพัฒนารถโดยที่ได้สิทธิ์ wild card ด้วย อันนี้ผมว่าออกมาในรูปแบบนี้มันก็จะโอเคนะ คือบางคนอาจจะบอกว่าโอ้จะถอดใจเหรอฮะ ก็คือมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกในปีที่แล้วนะฮะ ต้องมองต้องอยู่บนความเป็นจริงแล้วทุกคนคือไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะเกิดมาแล้วสามารถต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้นะครับ คือ โชคดีแค่ไหนนะครับที่ครั้งหนึ่งได้ต่อสู้เพื่อแชมป์โลก นักแข่งหลายๆคนยังไม่ไปไม่ถึงตรงนั้นนะฮะ แต่เอสปาร์โกเขาไปถึงแล้วครับ เพียงแต่เขาทำไม่ได้ในตรงนั้น ถ้าเป็นผมว่าผมก็โอเคแล้วล่ะ เราไม่ได้มองว่ามันจะถอดใจเร็วจังก็คือต้องดูอายุตัวเองด้วยในส่วนหนึ่ง โอเคนะครับถ้าสมมติว่าปีนี้เอสปาร์กาโรอายุสัก 30 ผมว่ายังไงเขาไม่ retire ง่ายๆหรอกเขาจะคาใจว่าปีที่แล้วฉันได้ลุ้นแชมป์โลกมาปีนี้ต้นฤดูกาลดูแกว่งแกว่งไปแบบอะไรยังไงเนี้ยมันก็จะคาใจแต่นี่ก็คือเขา อายุอานามเข้ามาขนาดนี้นะครับความคิดมันก็เปลี่ยนไปตามอายุด้วยแต่ผมคิดว่าเขาคงพอใจแล้วนะฮะที่ครั้งหนึ่งคือปีที่แล้วนี่เองนะฮะที่มีโอกาสได้ลุ้นแชมป์โลกได้ลุ้นจริงๆฮะได้ลุ้นจริงๆก็คือ3คนเนี่ยสู้กันมาตลอดจนเกมมันมาพลิกในช่วงประมาณสัก เลยครึ่งทางมาหน่อยนึงเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่การแข่งขันในเอเชียนะครับ Yamaha กับ Aprilia เนี่ยก็ไปพร้อมกันเลยนั้นจะไม่ได้กล่าวถึงอะไรนะครับ ก็นะครับนี่แหละถ้าให้เดาจริงๆนะ ถ้าให้เดาจริงๆคือถ้าถามผมว่าเห็นบอกว่าชอบแฟบชอบอะไรแบบถ้าให้แนะนำแฟบสมมติว่าคิดขำๆนะครับไม่ดราม่านะบอกว่าถ้าลองแนะนำแฟบว่าสมมติว่าแฟบเป็นน้องเราเป็นอะไรเงี้ยว่าเราจะแนะนำยังไงผมก็คงคิดว่าโอเคนะครับ Aprilia น่าจะโอเคไหม ลองใจเย็นตรงนั้นหน่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ยังอยากจะให้แฟบเนี่ย <coughs> ดูคู่หูคนใหม่ คือเขาอยู่กับแฟรงกี้มานานนะครับอยู่ตั้งแต่ปี 2019 2020 ในทีมรองของ Yamaha คือ SRT แล้วก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาก่อนแฟรงกี้1ปี หลังจากนั้นแฟรงกี้ก็ตามมา ดังนั้นเราได้เห็นนะครับว่าการทำงานของทั้งคู่เนี่ยมันอาจจะ ยังไงล่ะนะครับ คือด้วยความที่อยู่กันมานานเนี่ยแต่ถ้าสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไง นะฮะสิ่งใหม่ๆก็คืออาริกรินส์นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนร่วมทีมเป็นรินส์นะครับแล้วรินเนี่ยเขาอยู่ในทีมโรงงานแบบนี้ เขาบอกว่าเขาก็อึดอัดนะครับตอนที่อยู่ LCR เนี่ยว่าเขาอยากจะทำนั่นทำนี่อยากจะเสนอไอเดียตรงนั้นตรงนี้แต่ Honda SRC ก็ไม่ได้ว่าตอบสนองเท่าไหร่นักส่วนหนึ่งก็เพราะว่าทีมรอง นะฮะการเป็นทีมรองเนี่ยก็คือแน่นอนเขาจะต้อง มองเขาจะต้องโฟกัสไปที่ทีมโรงงานก่อนโดยเฉพาะการพัฒนารถโดยเฉพาะอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้ามาในปีหน้าแล้วรินจะอยู่ในทีมโรงงาน Yamaha คราวนี้นะครับได้ทดสอบทดลองได้อะไรเต็มๆนะเผื่อองค์ความรู้ที่รินอยู่กับซูซูกิ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าซูซูกิเป็นสูบเรียงเหมือน Yamaha ก็จริงแต่ top speed เอ่ย พละกำลังความแรงอัตราเร่งเอ่ยดีกว่าฮะ ดีกว่าชัดเจน แม้ว่ารินจะไม่ใช่ทีมช่างนะครับแต่เขาอยู่กับซูซูกิมาตั้ง5 ปี 6 ปีเนี่ย บางทีเขาอาจจะมีอะไรที่นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับ Yamaha กับการพัฒนา M1 ก็ได้ใครจะไปรู้ ในตอนนี้โอเคนะครับสิ่งใหม่ๆเรายังไม่ทราบก็จริงนะว่ามันจะออกบวกหรือว่าออกลบ ยังไม่รู้หรอกแต่ สิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็น่าลองนะฮะคือถ้าลองแล้วเนี่ยมันได้หรือไม่ได้ยังไงค่อยๆว่ากัน เพราะว่าในเมื่อสิ่งเก่าๆที่อยู่ในตอนนี้ มันก็เหมือนว่าเราทดสอบทดลองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ อาจจะแบบว่าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับความเปลี่ยนแปลงอะไรอาจจะไม่ค่อยที่จะชัดเจนนักเนี่ยดังนั้นรอสิ่งใหม่อยากให้แฟบดูตรงนี้นะครับดูก่อน ว่าโอเคนะฮะถ้ารินส์มาแล้วเป็นยังไง ผมภาวนานะครับในตอนนี้ว่ารินส์ก็ขออย่าให้เจ็บซ้ำเจ็บอะไรอีกนะเพราะว่าอะไรเพราะมันจะไปมีผลครับเดี๋ยวเขาจะลงขับ M1 ในอีกไม่นานเนี่ย ครั้งแรก นะครับเขาจะได้ลงขับดังนั้นใครที่เจ็บอยู่ในตอนนี้แล้วเป็นคนเจ็บที่ต้องเปลี่ยนค่ายย้ายทีมนี่มันสำคัญมากฮะ สำคัญจริงๆมันจะทำให้หลงทางมันจะทำให้ไม่ใช่ว่าพาตัวเองหลงทางอย่างเดียวนะครับมันก็จะ ยังไงล่ะมันคือถ้าเลือกได้ก็คือยิ่งเป็นเด็กใหม่เข้ามาเนี่ยคุณควรที่จะร่างกายพร้อม นะครับแต่รินส์เขาก็คงจะมาในที่นี่นะครับแต่จะไหวหรือเปล่ายังไงไม่รู้ใจหนึ่งก็บอกว่า พักยาวๆไปเถอะ เอาแบบประมาณว่าให้มันกลับมา ทดสอบทดลองรถใหม่ในปีหน้า YZR 1 ของ Yamaha เนี่ยได้นะครับเพราะว่าในตอนนี้ความหวัง ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงดีแล้วนะฮะก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ Yamaha เขาพยายามจะทำพยายามจะป้อนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจต่างๆ วิธีการ setting หรือแม้กระทั่งการเอารถนะครับเวอร์ชั่นที่มันตกรุ่นไปแล้วเนี่ยนะครับเนิ่นนานไปแล้วพักใหญ่ๆไปแล้วเนี่ยเอากลับมานะครับเพื่อที่จะเอามาเทียบเคียงเพื่อที่จะดูว่าความสำเร็จในวันก่อนๆเนี่ยนะครับกับในตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงคือ ก็มุมนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเห็นอกเห็นใจเลยฮะคือพยายามที่จะดิ้นทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับมาพิสูจน์ตัวเองแต่ในเมื่อนะครับมันยังทำไม่ได้ มันก็หยุดดิ้นไม่ได้ฮะก็จะต้องดิ้นกันต่อไปแล้วถ้าตราบใดที่คุณยังไม่ retire ตราบใดที่คุณยังอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณจะไม่ดิ้นแล้วก็คือเหมือนต้นสังกัดเก่าของรินส์นะครับก็คือซูซูกิอันนั้นก็คือคุณ retire ไปแล้วไงแต่นี่คุณยังอยู่ตรงนี้นะครับนะครับการดิ้นของคุณมันจะถูกที่ถูกทางคนนั้นคนนี้จะหัวเราะจะขำจะอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีทางเลือกและคุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธในวิธีการเหล่านั้น ทำอะไรได้นึกอะไรได้จะต้องทำให้หมด นะครับเพื่อความยิ่งใหญ่นะครับมันจะได้กลับมาหรือเพื่อที่จะได้เห็น นะฮะว่าโอเคมันจะมีแสงสว่างที่อยู่ปลายอุโมงค์เนี่ยมันอยู่ใกล้อยู่ไกลยังไงกันบ้างสิ่งที่แฟบเขาทำเขาขู่เขาอะไรออกมาเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าเขาทำจริงแล้วเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งเหมือนมาร์คมาร์เกซเนี่ย นะฮะเราไม่ได้มองเรื่องของการทรยศกันหรอกว่าเฮ้ยคุณเกิดที่นี่คุณต้องตายที่นี่คุณอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นมันคงเป็นอีกวงการหนึ่งนะครับไม่น่าจะใช่วงการรถแข่งไม่น่าจะใช่วงการกีฬาแล้วไม่ควรที่จะเอาตรรกะตรงนี้นะครับมาดึงมารั้งบางทีทีมเขาอาจจะ บางทีมันก็เหมือนมันแฟร์ทั้งคู่นะฮะว่าการที่เขาแยกทางกันเนี่ยอาจจะมองว่า เพราะว่า เราจะไปมองว่าค่ายผิด 100% ซะทีเดียวมันก็อาจจะไม่ได้ว่าเชิงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าการทำงานมันอาจจะถึงจุดอิ่มตัวหรือว่ามันอาจจะถึงจุดที่มันคลิกกันไม่เข้าอย่างเงี้ยบางทีถ้าสมมติว่า Yamaha เสียแฟบไปจริงๆหรือ Honda ก็ซึ่งก็เสียมาร์คมาร์เกซไปแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเขาได้นักแข่งคนใหม่มาแทนมาร์คมาร์เกซซึ่งเป็นใครยังไม่แน่ใจ หรือถ้าวันหนึ่งแฟบไปจะเอาใครมาแทน มาเป็นเพื่อนรินส์ก็ยังไม่รู้เนี่ยเผลอๆอาจจะดีกว่าแฟบก็ได้หมายถึงว่าอาจจะการทำงานของพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็คือเหมือนประมาณว่าเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝั่งทั้งค่ายทั้งทีมแล้วก็ทั้งตัวนักแข่งเนี่ยนะครับได้พบกับความเปลี่ยนแปลงได้เจออะไรใหม่ๆเข้าไป เพื่อจะได้แบบว่าดูสิฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับที่บอกว่าแฟบขับ Yamaha ไม่แรงเนี่ยรินส์มาปุ๊บรินส์อาจจะแรงกว่าแฟบก็ได้หรือยังไงเรายังไม่รู้ยังไม่ทราบไงหรือว่าแฟบบ่นนะครับพอแฟบได้ไป Aprilia จริงๆสมมุตินะ และถ้าแฟบได้ไป Aprilia จริงๆเป็นยังไงล่ะขับสูบเรียงครั้งแรก2สนาม3สนามแรกจะไหวหรือเปล่ามันก็จะมีตรงนี้ออกมาให้ได้ดูให้ได้วิพากษ์วิจารณ์กันไปใช่ไหมล่ะฮะแหมตอนนี้อยากจะบอกว่าร้านนักแข่งเนี่ยเหลืออีกแค่เก้าอี้เดียวใช่ไหมครับที่จะต้องลุ้นอยู่ ก็คือเก้าอี้ของ Honda ของ Marc Marquez ตามจริงแล้วผมเขียนนะครับเรื่องราวของโยฮันซาโกของอะไรไว้เนี่ยเยอะอยู่ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาประเด็นนั้นนะมาเล่าฮะ คันปากอยู่เหมือนกันแต่เอ๊ะเดี๋ยวเก็บไว้เป็นพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะว่าเข้าใจนะครับเพื่อนๆบางท่านก็ไม่สะดวกในการที่จะอ่านแบบอยากจะฟัง อยากจะเห็นหน้าค่าตาหรือว่าได้ฟังเสียงฟังอะไรกันเนี่ยมันน่าจะได้อรรถรสน่าจะได้เรียกว่าเข้าใจได้โอเคกว่า feel ตรงนั้นนะครับมันจะดูฟินกว่าใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดให้นะครับเพราะว่า อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะก็คือบางสิ่งบางอย่างมันต้องเล่าซ้ำเพราะว่ามันยังไม่จบ แต่พอมานึกดูอีกทีเอ้า นะครับ Yamaha นี่เราก็ ไม่ได้คุยมาพักใหญ่ๆแล้วนี่นาอะไรเงี้ยส่วนมากเราก็คุยค่ายอื่นกันมานะครับในรอบสัปดาห์กว่าๆมานี้ใช่ไหมนะครับตารางเวลาการแข่งขันนะครับใครยังไม่ได้บ้างเข้าไปใน Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับโพสต์ปักหมุดไว้ตรงนั้นจิ้มเข้าไปแคปหน้าจอบันทึกเอาไว้ได้เลยครับ หรือจะเป็นในหน้าชุมชนใน YouTube ตรงนี้แต่เพื่อนๆจะต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนหน่อยเพราะว่าโพสต์มันถมมันอะไรกันช่วงนี้ผมก็ฟิตจัดเลยนะฮะก็คือเดินเครื่องเต็มที่นะครับงานเขียนทั้ง F1 ทั้ง MotoGP สลับกันไปสลับกันมาเนี่ยนะครับก็วันหนึ่งก็ถือว่าหลายบทความอยู่เหมือนกันนะฮะดังนั้นก็ไปให้กำลังใจนะครับกดคลิกเข้าไปอ่านได้นะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดจะมีเนื้อหาต่างๆนะครับที่ เป็นภาษาเขียนของผมนะครับที่ ก็ยังคงเป็นลายเซ็น ผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเขียนไม่ว่าจะเป็นงานเล่าเรื่องแบบนี้นะครับคนเก่าคนเดิมมันก็คงหนีจากสไตล์ของตัวเองไม่ได้นะครับอ่ะก็ขอบคุณทุกการ support นะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆที่กดเข้าไปสั่งซื้อสินค้านะครับผมก็ได้ค่านายหน้าได้ค่าอะไรมาเนี่ยนะฮะสินค้ามากมายหลายอย่างนะครับที่โพสต์ไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ก็มีเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับก็ถ้ามันโดนใจถ้ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับเพื่อนๆนะครับซื้อของ ออนไลน์กันอยู่แล้วหรือว่าของตรงนั้นมันหมดมันขาดพอดีเนี่ยนั่นแหละครับคลิกเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ Shopee กับ Lazada นะครับที่ผมจะโพสต์เพราะว่าผมมั่นใจว่า2แพลตฟอร์มนี้มันค่อนข้างที่จะเรียกว่ามาตรฐานนะครับในเรื่องของราคาในเรื่องของรีวิวในเรื่องของการโกงกันอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันความเสี่ยงมันแทบจะเป็นศูนย์เนาะโอเคนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับครบไม่ครบยังไงก็เพิ่มเสริมกันในคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะ